สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะจิราอยากจะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านทราบนะคะว่าจิราจะมีการไลฟ์สดนะคะในวันที่ 2 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งจิราก็คิดว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านในช่วงของวันเสาร์นั้นก็อาจจะว่าง และจิราก็จะไลฟ์สดจะเริ่มสักประมาณทุ่มครึ่งนะคะของวันเสาร์ที่ 2 แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะจิราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเข้าใจตรงจุดนี้นิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันใช่ไหมคะเราใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจิราจะสื่อสารกับท่านผู้ชมโดยผ่านช่องชุมชนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปช่องชุมชนได้นั้นนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านจะต้องเข้าช่อง Jirarphar channel ให้ได้ก่อน ซึ่งในคลิปนี้จิราก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมวิธีการเข้าช่องของ Jirarphar channel นะคะ บางท่านก็ทราบแล้ว แต่บางท่านก็ยังไม่ทราบนะคะ แล้วก็ในการดูดวงสดนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จะต้องรู้วันเดือนปีเกิดและที่สำคัญมากๆก็คือต้องรู้เวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ ประมาณให้จิราไม่ได้นะคะ ต้องบอกเวลาที่แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าท่านผู้ชมเชื่อไหมคะ เวลาที่ห่างกันไม่เท่าไหร่ก็เป็นคนละคนแล้วนะคะ ท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือต้องเวลาที่แน่นอนของท่านผู้ชมค่ะ ก็คือชะตาของท่านเลย ถ้าไม่ตรงนะคะ ถ้าไม่ตรงการพยากรณ์ไปก็ไม่ถูกต้อง ท่านผู้ชมก็จะเสียความรู้สึกและมันก็จะมาเสียที่จิราเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือด้วยค่ะ และก็ในระหว่างนี้นะคะ ถ้ามีอะไรอยากให้ท่านผู้ชมเข้าไปในชุมชนนะคะ จะดูการเคลื่อนไหวทุกอย่างจิราก็จะสื่อสารทุกอย่างให้ท่านผู้ชมตรงจุดนี้ ซึ่งการดูดวงในลักษณะนี้ในวันไลฟ์สดจิราก็จะให้เบอร์โทรศัพท์ ให้ท่านโทรเข้ามาแบบสดๆดูเลย ซึ่งบางท่านก็อาจจะไม่มีเวลาตรงจุดนี้ก็อาจจะมีการลงทะเบียนโดยผ่านชุมชนตรงนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูก่อนนะคะ ว่าวิธีเข้าช่อง Jirarphar channel นั้นเข้าอย่างไรนะคะ การเข้าช่อง Jirarphar channel นะคะไม่ยากเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็เลือกวิดีโอใดวิดีโอหนึ่งของจิราได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มากดที่รูปเล็กๆ ตรงนี้ค่ะที่หน้าช่องนะคะ กดไปปุ๊บเห็นไหมคะ มันก็จะเข้าไปในช่องของ Jirarphar channel แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ดูค่ะหัวข้อถ้าเป็นวิดีโอทั้งหมดก็กดตรงนี้นะคะ มันก็จะแสดงวิดีโอทั้งหมดให้ ซึ่งมันก็จะหายากถ้าท่านจะเลือกดู แต่ถ้าท่านกดไปที่ playlist นะคะ ก็เป็นการจัดหมวดหมู่ของวิดีโอ ใครอยากจะดูสอนดูดวงฟรี หรือดูดวง 12 ราศีในปี 65 เห็นไหมคะ มีหมดเลยนะคะกำลังใจหรือจะดวงของแต่ละราศีก็มีหมดเลยนะคะ แล้วสิ่งที่จิราอยากจะให้ท่านผู้ชมเข้ามา ก็ตรงจุดนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ชุมชนตรงนี้ค่ะ คือเป็นการสื่อสารระหว่างช่องJirarphar channel กับท่านผู้ชมนะคะ มีอะไรจิราก็จะมาเข้าตรงจุดนี้ และอีกหน่อยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอาจจะไม่มีเวลาที่มาดูไลฟ์สดในการดูดวงใช่ไหมคะ อยากจะดูดวง จิราก็จะบอกตรงจุดนี้ค่ะ ว่าท่านมาลงทะเบียนนะหรืออะไรยังไง จิราก็จะมาดูตรงนี้ค่ะ ว่ามีใครบ้างที่อยากจะดูดวงนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ท่านก็จะต้องบอกจิราว่า เกิดวันที่เท่าไหร่ วันเดือนปีพศและที่สำคัญเวลาเกิดมา แล้วอยากจะรู้เรื่องอะไรจิราจะให้ถามทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ก็อาจจะคอมเมนต์ลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ คือเราจะสื่อสารผ่านช่องทางชุมชนนี้นะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ นี่แหละค่ะวิธีการไม่ยากเลยนะคะ ถ้ามีความสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ